สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาลงแนวทางเลขวิ่งบน สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไปรับชมวิธีคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรวิ่งบนนะครับ สอง ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็มาทั้งหลักสิบ และหลักหน่วยได้นะครับ สถิติย้อนหลังเดินมาแล้ว เจ็ด งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ แปด เลขวิ่ง สอง ตัวนี้จะเดินต่อหรือไม่ ก็มารับชมวิธีคิดนะครับ และจะย้อนหลังให้ชม สาม งวดนะครับ นำเลขรางวัล หก ตัวมาตั้งนะครับ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก รางวัลที่ หนึ่ง หก ตัวนะครับนำมาตั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นแถวแรก เก้าบวกเก้า ได้ สิบแปด บวกสี่ ได้ ยี่สิบสอง ได้เลข สอง นะครับ แถวที่ สอง สี่ บวกสอง ได้ หก บวกหก ได้ สิบสอง ได้เลข สอง จากนั้น สองบวกสอง ได้เลข สี่ นะครับ เมื่อเราได้เลข สี่ มาแล้วนะครับ ให้บวก ห้า แต้ม เป็นเลข เก้า นะครับ เราจะได้เลขวิ่งบน สอง ตัวนะครับ สี่ และ เก้า นะครับ ตัวเลข สอง ตำแหน่งนี้บางงวดก็มา สอง ตัวล่างด้วยนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไป สอง ตัวบนออก สอง สี่ นะครับ สอง ตัวล่าง สอง หก เราก็จะได้เลข สี่ ตัวนี้นะครับ เข้าหลักหน่วยบนนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับ เลขรางวัลหกตัว สอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ แถวแรก สองบวกห้า ได้ เจ็ด บวกสอง ได้เลข เก้า แถวที่ สอง สี่ บวกสาม ได้ เจ็ด บวกสี่ ได้ สิบเอ็ด ได้เลข หนึ่ง เก้า บวกหนึ่ง ได้ สิบ ได้เลข ศูนย์ จากนั้นบวก ห้า แต้ม ได้เลข ห้า นะครับ เราก็จะได้เลขวิ่งบน สอง ตัว ศูนย์ และ ห้า นะครับ บางงวดก็มา สอง ตัวล่างนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไป สอง ตัวบนออก ห้า สอง นะครับ สอง ตัวล่าง ห้า ศูนย์ นะครับ เราก็จะได้เลข ห้า นะครับ ก็เข้าหลัก สิบ บนนะครับ แล้วก็มาหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ และเลข ศูนย์ ตัวนี้ ก็มาหลักหน่วยล่างนะครับ ก็มาทั้ง ศูนย์ และ ห้า เลยนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับเลขรางวัลหกตัวแปดหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสองนะครับแถวแรกแปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ได้เลขสี่ แถวที่สอง หนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สี่บวกหนึ่ง ได้เลขห้า เมื่อได้ห้ามาแล้วบวกห้าแต้มได้สิบได้เลขศูนย์ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออกหกห้า สองตัวล่างออกหกสาม เราก็จะได้ที่เลขห้านะครับ เข้าเลขห้าในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาบนทุกงวดนะครับ ก็มีติดล่างมาเป็นบางงวดนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้าแถวแรกเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกหกได้สิบเก้าได้เลขเก้า แถวที่สอง เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด บวกห้า ได้ยี่สิบสอง ได้เลขสองนะครับ แล้วนำเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง จากนั้นบวกห้าแต้ม ได้เลขหก เราก็จะได้เลขเด่นบนสองตัว หนึ่งและหกนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ หรืออาจจะมาคู่กันก็ไม่แน่นะครับ และสองตัวนี้ก็สามารถมาสองตัวล่างได้ด้วยนะครับ เด่นบนสองตัวนะครับ แอดก็จะจับคู่ชุดให้สองชุดนะครับ สาม หนึ่ง แล้วก็ หก สามนะครับ ให้เป็นสูตรเด่นบนล่างเลยนะครับ ไม่แน่อาจจะมาสองตัวล่างด้วยนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับ สาม หนึ่งนะครับ ให้เน้นไปที่ล่างนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับ ส่วนหก สาม ให้เน้นที่บนนะครับ เน้นบนกันล่างนะครับในงวดวันที่ หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับเลขสามแอดได้มาจากไหนนะครับ มีหลายสูตรนะครับ ชนกันที่เลขสามแอดเลยนำเลขสามมาจับคู่กับ หนึ่งและหกนะครับได้สองชุดนี้นะครับ เป็นเลขเด่น บนล่างนะครับในงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ โอเคนะครับ สูตรเด่นบนล่างนี้นะครับ แอดจับคู่ชุดให้ สองชุดนะครับ หนึ่งหกนะครับเป็นเลข เลขเด่นบนล่างนะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับเป็นแนวทางนำให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ